หนึ่งนาทีจะได้กี่ตัว ไปแล้วครับสอง สาม โอ้เร็วมากครับไปแล้วสี่ตัว เวลาผ่านไปแล้วครับยี่สิบวิ ฟึบ เวลาผ่านไปแล้วสี่สิบวิ แต่พอหมดเวลาปุ๊บยกมือขึ้นเลยนะปึ๊บ เหลือเวลาอีก สิบวินาที สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง หมดเวลา ได้กี่ตัวครับ สิบเอ็ดตัวเย้